ที่นี่มีแต่เด็กๆทั้งนั้นเลยครับพระอาจารย์
อ่าก็มีทั้งเด็กเล็กเด็กโตเด็กแรกเกิด เนี่ยตัวเล็กเนี่ยมาใหม่ก็จะมากันแต่เล็กๆอย่างเงี้ยเลยโยม
อย่างน้องคนนี้นี่รับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับพระอาจารย์
อ่านี่ก็เพิ่งรับมาน้องอายุได้เจ็ดเดือน เหตุหลักๆก็คือเรื่องการศึกษานะพอคนเราพอไม่มีการศึกษาแล้วเนี่ย มันก็ ไม่มีช่องทางในการทำมาหากิน หนึ่งไม่มีความคิด ไม่มีความอดทน ไปทำงานที่ไหนก็ไม่ได้ คือการศึกษาไม่ได้มีแค่ความรู้อย่างเดียวนะการศึกษามันต้องมีความอดทนด้วย มีความเพียรนั่นแหละ นะความเพียรในการที่จะเรียนให้จบ นะรวบรวมความรู้ทั้งหมดเพื่อสู่งานการทำที่ดี
พระครูสมุพรเทพ จันทโชโต หรือหลวงพี่ต้อม เจ้าอาวาสวัดถ้ำตะโก พระนักพัฒนาผู้นี้เห็นปัญหาความเหลื่อมล้ำและขาดแคลนโอกาสของคนยากไร้ ที่นำไปสู่การแก้ปัญหาให้ได้รับการช่วยเหลืออนุเคราะห์ ให้มีโอกาสในชีวิตที่ดีขึ้น
ก็เริ่มจากอดีตเจ้าวาดมาเลย นะหลายๆองค์ตั้งแต่หลวงพ่ออุ่มนะเจ้าวาดรูปที่สอง นะท่านก็ให้ความอนุเคราะห์นะญาติโยมที่มาจากไหนก็แล้วแต่หลวงพ่อเลี้ยงหมดนะ จะบวชมาบวชพระบวชชี นะเป็นคนบ้าคนบออะไรก็หลวงพ่อให้โอกาสมาอยู่วัดหมด นะตามจริงก็ไม่อยากจะเป็นแล้วเจ้าวาด <laughs> อยากลุยสอนหนังสือสอนเด็กอะไรไปของเราเรื่องนี้ไงนะเพราะชีวิตเจ้าวาดมันลำบาก <laughs> หลายเรื่อง
รับผิดชอบทุกชีวิต
แต่ก็จำใจที่จะต้องเป็นเจ้าวาดนะญาติโยมก็ขอร้องนะไม่มีใครแล้วที่จะดูแลวัดก็เลยเราก็เป็นเจ้าวาดเพิ่งมาเป็นเมื่อปีหกสอง อันนี้ต้นต้นข้าว
อ๋อ
ต้นข้าวเด็กเด็กผู้ชายอย่างนั้นน่ะอันนี้ได้หนึ่งเดือนเดือนกว่า
อืม แล้วมามาอยู่กับเราได้กี่วันครับ ทุกคนนี้
อันนี้มาอยู่ตั้งแต่น้องเกิดได้สี่วัน
แล้วพูดถึงเด็กก็จะต้องมีเรื่องของความเป็นอยู่ที่กิน
จ้ะ
ที่นอน รวมไปถึงการศึกษาด้วยครับพระอาจารย์
นี่แหละลำบากละ
เป็นยังไงครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้บางทีเนี่ยมันมันต่อเนื่องระยะยาว
<laughs> เริ่ม เริ่มเริ่มสนุกขึ้นนะ อ่าคนเริ่มเริ่มรู้ว่าวัดถ้ำตะโกเนี่ยนะเลี้ยงเด็กนะนะอุปการะดูแลเด็กนะและคนยากไร้นะ เออคนบางส่วนก็เอาของมาบริจาค
อ่า
นะเอาเอาข้าวเอาน้ำเอาไก่เอาหมูเอาทุกอย่างนะเครื่องอุปโภคบริโภคมาบริจาคแต่อีกกลุ่มหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเอาเด็กมาบริจาค
อืม อันนี้คือฝากให้เลี้ยง
<laughs> ฝากให้เลี้ยง
ครับ
<laughs> ทีนี้ก็เป็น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 ภาระ นะเป็นปัญหาที่เราจะต้องแก้ปัญหา ในต่อเนื่องเลย พอเด็กเริ่มเยอะขึ้น ที่อยู่ที่พักก็ต้องเพิ่มขึ้นอีก หลวงพี่ต้อมก็ต้องเหนื่อยขึ้น นะหาที่พักให้ พอที่พัก เพิ่มขึ้น อาคารเรียนโรงเรียนก็ต้องเพิ่มขึ้นอีก
นอกจากความเป็นอยู่แล้วการศึกษาแล้วการอบรมให้ความรักความอบอุ่นด้วยพระอาจารย์เรา ในฐานะที่เราเป็นพระอย่างเงี้ยครับ เรา จะให้ถ่ายทอดตรงนี้เทียบเท่ากับคุณพ่อคุณแม่ได้ไหมครับ
เออก็ได้ระดับหนึ่งนะโยมนะได้ระดับหนึ่ง ทุ่มครึ่งทุกวัน นะพระอาจารย์จะอบรมเด็กทุ่มครึ่งทุกวัน นะถ้าอาจารย์ไม่อบรมเองก็มอบหมายให้ผอ.ครูเวรนะอบรมแทนต้องอบรมทุกวัน อบรมบ่ม ให้มันดีให้ได้
สิ่งสำคัญที่ไม่แพ้กับการพัฒนาอาคารสถานที่ให้เพียงพอต่อการใช้งานทางด้านความเป็นอยู่และการศึกษาแล้ว ที่นี่ยังให้ความสำคัญเกี่ยวกับการปลูกฝังด้านจริยธรรมคุณธรรมให้แก่เด็กๆเยาวชนอยู่เสมอ
อ่ะนะเดี๋ยวนะวันนี้นะหลวงพ่อจะพานะลงพื้นที่นะหลวงพ่อได้รับแจ้ง ขอความช่วยเหลือนะมาจากญาติโยมนะเหมือนเดิมที่เราเคยไปนะช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงนะซึ่งฐานะยากจนนะแล้วก็อยู่กันตามลำพัง นะมีความยากลำบากเดี๋ยวหลวงพ่อจะพาพวกเราไปดูนะชีวิตความเป็นอยู่ที่เขาแย่กว่าเรา นะอยากจะให้ไปเห็นเดี๋ยวให้พวกเราไปดูสังเกตดูว่าเราว่าเราแย่แล้วยังมีคนแย่กว่าเราอีกเยอะนะลำบากกว่าเราอีกเยอะนะในเมื่อเรามีโอกาสนะข้าวของที่ญาติโยมนำมาให้นะบางอย่างนะมีมีมากที่พอจะพอแบ่งปันได้นะเราก็ต้องแบ่งปันกัน นะก็ อยากจะให้พวกเราได้ออกไปช่วยเหลือสังคมนะที่หลวงพ่อสอนอยู่ตลอดนะว่าถ้ามีโอกาสช่วยเหลือคนให้ช่วยเหลือคน นะอย่าเอาแค่ชีวิตเรารอดไปวันๆหนึ่ง เอาเด็กๆพร้อมไหมลูก พร้อมนะอ้าวไปไปไป สั่งการเลยครับ อ้าวเด็กๆหนูมาช่วยกันขนของ นะคนละชิ้นสองชิ้น แล้วเป็นไงยกแขนดิ ยกแขนข้างนี้ อ้าวยกข้างนี้ ก็ข้าวของนี้ก็เป็นข้าวของที่ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาได้เอามามอบให้กับเด็กๆนะหลวงพี่ต้อมบอกกับอบรมเด็กตลอด เด็กวัดเด็กวัด มันมีคนมาสบประมาทเราตะโกนว่าเราไอ้เด็กวัดไอ้เด็กวัด อย่าไปท้อลูกเราเป็นเด็กวัดจริงๆแต่เราพยายามดึงคุณค่าของตัวเองออกมาให้เขาเห็น นี่แหละฝีมือของเด็กวัดเนี่ย ที่ออกไปช่วยเหลือคนได้เนี่ยเห็นไหม เด็กคนที่มีพ่อมีแม่มีฐานะร่ำรวยมีมอไซค์ขี่ตะโกนว่าตะโกนด่าไอ้เด็กวัดเด็กวัด ทำอะไรกับสังคมบ้าง เห็นไหมลูกพยายามพูดให้เขา เขาก็เริ่ม มีพลังขึ้นนะมีกำลังขึ้น นะ อยากจะไปช่วยเหลือแล้วคนข้างนอกนะ เขาก็เห็นมาว่าโอ้นี่เด็กวัดนะ เด็กวัดถ้ำตะโกเมื่อสมัยก่อนนี้อยู่ใครอยู่มันโยม หลวงพี่ต้อมเพิ่งจะมาปรับนะ ตั้งโครงการจิตอาสานี้ขึ้นมาทำให้ประชาชนญาติโยมแถวนี้รักเด็กแล้วหมด ก็ไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งงานตายเด็กพวกนี้ไปช่วยหมดกลางตรงกลางเต็นท์เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟข้าวต้มทุกอย่าง เด็กไปทำ ถ้าใครเอาศพมาไว้วัดเนี่ยนะเด็กทำเรียบร้อยหมด โดยที่ไม่ต้องไปขอสตางค์เขานะ
นี่คือเรื่องราวของพระสมุทรพรเทพ จันทโชโต หรือหลวงพี่ต้อม แห่งวัดถ้ำตะโก พระนักพัฒนาผู้ที่มีจิตวิญญาณของนักบุญในพระพุทธศาสนา ที่ได้นำเอาการศึกษาซึ่งเป็นหัวใจของการพัฒนามนุษย์ มาให้เด็กกำพร้าด้อยโอกาสเหล่านี้ ได้มีโอกาสทางชีวิตที่ดีขึ้น พระผู้มีจิตเมตตา มุ่งมั่นในการช่วยเหลือสงเคราะห์สังคม ทั้งผู้ยากไร้ คนป่วย หรือแม้กระทั่งคนตาย ได้มีที่พึ่งพาในวาระสุดท้าย สมกับเป็นพระแท้ที่อยู่คู่สังคมไทย ที่พวกเราในฐานะพุทธศาสนิกชน ควรให้การเคารพบูชา กราบไหว้ได้อย่างสนิทใจ
ต้องมีใจรัก ต้องมีใจรัก อย่างอย่างที่บอกกันเนี่ยเห็นคนในประเทศเหมือนครอบครัวเรา แล้วมันจะถึงจะทำได้ไม่งั้นทำไม่ได้หรอก เริ่มจากที่ที่เลี้ยงเด็กมาเนี่ย เจ้าเด็กมาเลี้ยงทำไม มาเป็นภาระ อยู่เฉยๆไม่ดีเหรอพวกพวกพระด้วยกันเอ่ยพวกญาติโยมบางคนที่เขายัง ยังไม่เห็นด้วยอะนะนะตอนแรกๆเราก็คิดในใจ เราทำแล้วเรามีความสุขไหมมีความสุข เราก็ทำต่อไป
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา